Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I'll be getting loud. You can have your doubts, not what I'm about, have your cloud, it be raining now, I keep making sound, go another round, I'm legend bound, can't stop me now.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องอัลตร้าพลังผักนะครับมาเจอกับผมครับเอกอัลตร้านักวิ่งอัลตร้าสายเจนะครับก็ช่วงนี้นะครับใกล้เข้าสู่ช่วงเทศกาลเทรลแล้วนะเอ๊ะหรือว่ามันมันใกล้มาตั้งนานแล้วช่วงสิ้นปีเนี่ยมีงานที่ผมจะแข่งเทรลแบบยาวๆต่อเนื่องกันเลยนะครับก็ซ้อมเทรลแล้วก็ได้มีโอกาสนะครับมาลองรองเท้าเทรลหลายๆคู่นะที่อยู่ในคลังแสงของผมนะที่อยู่ด้านหลังเนี่ยนะครับแล้วก็ช่วงนี้นะผมก็พยายามที่จะทำรีวิวรองเท้าเรียกว่าเป็นแนวทางในการตัดสินใจซื้อรองเท้าเทรลสำหรับคนที่มีรายการแข่งเทรลหรือว่าอยากจะมาวิ่งเทรลนะครับเป็นตัวเลือกในการซื้อนะครับผมโอเคครับแล้วมาถึงรองเท้าคู่นี้ครับในวันนี้นะครับที่ผมได้มีโอกาสได้ทดลองแล้วนะครับก็คือตัวนี้ครับนี่ เพื่อนๆก็คงจะเห็นผมถ่ายรูปแล้วก็โพสต์ในเพจแล้วนะครับเป็นยี่ห้อ Topo ครับ Topo MT-4 Topo เนี่ยเป็นรองเท้าหน้ากว้างเห็นไหมว่าหน้าจะกว้างกว่ารองเท้ายี่ห้ออื่นเลยนะครับทางแบรนด์ Topo เนี่ยเขาบอกว่าการวิ่งที่ดีเท้าของเราเนี่ยควรจะเป็นอิสระนะครับ ในความอิสระนั้นน่ะก็ต้องมีความมั่นคงด้วยนะครับเขาก็เลยมีการทำให้ตัวกลางเท้าเนี่ยนะครับมีความกระชับรวมไปถึงส้นเท้านะครับแล้วก็ยังมี drop ด้วยนะครับผมมันทำให้ประสิทธิภาพในการวิ่งเนี่ยเราดีขึ้นนะครับ feeling การวิ่งมันจะ smooth ขึ้นนะครับเป็นรองเท้าหน้ากว้างที่มี drop นะครับผม Topo MT-4 รุ่นนี้นะครับเขาทำออกมาเพื่อเป็นรองเท้าสำหรับไฮบริดครับไฮบริดก็คือเป็นรองเท้าสำหรับวิ่งเทรลก็ได้วิ่งถนนก็ได้นะครับวิ่งในพื้นผิวที่หลากหลายเป็นทางทรายทางซีเมนต์ทางหินทางก้อนกรวดหรือว่าโคลนนะเขาก็ดีไซน์ออกมาออกแบบโฉบเฉี่ยวเลยครับเป็นไงครับนะสีนะสีนี่เขามีการไล่เฉดสีนะครับเนี่ยครับตรงส้นนี่นะครับเนี่ย ก็มีเชือกรองเท้านี่นะครับแล้วก็มีโลโก้อยู่ตรงส้นเท้านี่นะครับ นี่ มี overlay ลาดรอบนี่นะครับจะเห็นรูระบายอากาศสามรูนี้ด้วยนะครับผมก็เป็นรองเท้าแนวไฮบริดที่สีสันสดใสจะลองรีวิวตามความรู้สึกของผมนะที่ผมได้สวมใส่รองเท้าคู่นี้นะว่ามันเป็นยังไงเริ่มมาจาก outsole นะครับ Vibram XS Trek Evo เนี่ยครับเป็นพื้น Vibram แปดเหลี่ยมนะครับซึ่งผมชอบมากเลยประทับใจตั้งแต่ไอ้รุ่นนี้นะครับ Mountain Racer เนี่ยนะครับเนี่ยดอกเนี่ย โอ้ดอกนี่ผมบอกตรงๆเลยว่า ทนทนหนึบทุกสภาพผิวนะครับสองรุ่นเนี่ยจะเป็นพื้นแบบเดียวกันเลยนะนะครับเนี่ยเห็นไหมทั้งหนาทั้งทนผมใช้ไปน่าจะ เกินพันโลแล้วครับเพื่อนๆดูดูดอกไม่หลุดเลยนะครับดอกยังครบอยู่เลยตรงสัดส่วนของตัวเอาโซเนี่ยนะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆว่าเขาจะแบ่งเนี่ยเป็นโค้งเป็นเว้านะครับเพื่อให้รับกับไซร่าของเท้าเวลาที่เราวิ่งนะครับทำให้มันมีความมันมีความยืดหยุ่นแล้วก็มีความให้ตัวมันจะไม่แข็งมากนะครับเนี่ยเห็นไหม มันหนานะครับและมีความยืดหยุ่นเหมือนกับรองเท้าโรดเลยอันนี้ผมออกแรงกดไม่เยอะนะในส่วนของตัวส้นเท้านี่ก็จะเป็นดอกยางไว้สำหรับ ลงเขาไว้สำหรับเบรกนะครับตัวนี้โอเค พื้นผมไม่มีอะไรติละผมประทับใจมากนะในการวิ่งนะครับถ้าเราใช้วิ่งบนพื้นซีเมนต์เนี่ยครับเนื่องจากดอกเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสูงนะครับดอกยางค่อนข้างที่จะสูงมากเวลาถ้าเราวิ่งบนพื้นซีเมนต์ที่มันมีตะไคร่น้ำ ที่มันลื่นๆนะนะ หรือว่าวิ่งบนหินเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงซึ่งผมก็แปลกใจเหมือนกันนะเขาทำมาเป็นรองเท้าไฮบริดเนาะแต่ว่าตัวเอาโซของเขาเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างที่จะหนาไปหน่อยนะส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นส่วนของ midsole ประกอบด้วยโฟมสองชั้นนะครับโฟมสีส้มเนี่ยจะอ่อนกว่าโฟมสีน้ำเงินนะครับมันให้ feeling แบบนุ่มแต่ว่าไม่สูญเสียความมั่นคงเออความสูงส้นเท้า ยี่สิบห้า มิลนะครับอ่าหน้าเท้าอยู่ที่ ยี่สิบสอง มิลตัวนี้ drop สาม มิลครับพื้นมันจะบางๆนิดนึงนะเหยียบพื้นแล้วรู้สึกอ่ะก็ให้ feeling แบบการให้การวิ่งที่เป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับในความคิดเห็นส่วนตัวผมนะผมว่าระยะไกลๆเนี่ยอาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่สำหรับรองเท้าคู่นี้นะครับผมโอเคทีนี้เรามาดูในส่วนของตัว upper กันบ้าง upper นี่ก็คืออีกอย่างที่ผมชอบมากสำหรับรองเท้าคู่นี้นะครับก็ตัวนี้จะเป็นผ้าตะข่ายอีกชนิดหนึ่งนะครับคือเขาดีไซน์ออกมาใหม่นะครับ เนี่ยให้ดูว่ามันจะเป็นรูๆแบบนี้นะครับ ตัวนี้เขาบอกว่าตัวนี้มันจะทำให้การระบายอากาศได้ดีขึ้นแล้วก็แห้งเร็วกว่าเดิมแล้วเขาก็ได้มีการดีไซน์เห็นไหมครับว่ามีรูอยู่สามรูเนี่ยเพื่อเป็นการระบายน้ำออกเวลาที่เราจะต้องจะต้องวิ่งลุยน้ำนะครับผม ก็ ผมยอมรับนะว่าแห้งเร็วจริงๆเพราะว่าก่อนที่ผมจะเอามารีวิวเนี่ยผมผมไปวิ่งลุยโคลนมาไงรองเท้าคู่เนี่ยแล้วผมก็ขัดนะทำความสะอาดตากแดดแป๊บเดียวมันแห้งเลยเว้ยเออไม่ถึงชั่วโมงครับเพื่อนๆจริงๆ overlay พวกนี้นะครับมันก็จะช่วยพยุงเท้าเราด้วยนะครับเวลาที่เราวิ่งมันก็ไม่ส่ายไปส่ายมาพร้อมกับมีรูระบายอากาศนะแต่ว่าผมแอบกังวลนิดนึงว่าเวลาที่เราเจอสภาพแบบเลวร้ายหน่อยแบบต้องวิ่งลุยหนามวิ่งเจอหินคมๆหรือว่าอะไรเนี่ยไอตัวผ้าแบบนี้กลัวว่ามันจะไม่ค่อยทนเท่าไหร่นะครับซึ่งแตกต่างจากรุ่น พวกนี้นะนี่พวกนี้มันจะเป็น ผ้าอีกชนิดหนึ่งไงเป็นตะข่ายอีกชนิดหนึ่งซึ่งอันเนี้ย หนามแทงไม่เข้านะครับเป็นรองเท้าแบบกึ่งวิ่งแบบ ถนนกึ่งวิ่งเทรลนะเลยให้อยากจะให้ผู้สวมใส่เนี่ยมีความรู้สึกแบบสวมใส่สบายนะครับแล้วมันก็สวมใส่สบายจริงๆเพื่อนๆตอนที่ผมใช้รองเท้าคู่นี้นะครับผมไม่ใส่ถุงเท้าเพื่อนๆข้างในเนี่ยเขาเก็บได้เนียบมากคืออยากจะบอกว่าส่วนข้างในเนี่ย ไม่มีอาการแบบ นิ้วเท้าแบบเสียดสีแม้แต่นิดเดียวก็วัสดุข้างในเนี่ยคือมันเนียนมากๆนะครับตะคงตะเข็บนี่แทบไม่รู้สึกเลยนะครับรองเท้าคู่นี้และผ้าแบบนี้มันมีความยืดหยุ่นกว่าผ้าแบบนี้เนาะนะตัวเนี้ยเนี่ยบิดผมว่าบิดยังไม่ค่อยได้เลยครับตัวเนี้ยมันแข็งกว่าอันเนี้ยคือผมออกแรงนิดเดียวเองเนี่ย <laughs> แล้วก็บิดอ่ะบิดได้ง่ายกว่านะครับมันมีความอิสระมากกว่ากับกับรุ่นนี้นะอ่ะบทสรุปอ่ะรองเท้า Topo MT-4 เหมาะกับใครนะครับผม ความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับรองเท้า Topo MT-4 เนี่ย เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นจะหารองเท้าเทรลสำหรับการเริ่มต้นวิ่งในระยะสั้นนะครับระยะสั้นก็สำหรับผมก็ อย่างเก่งก็น่าจะ สามสิบโลนะครับเกินสามสิบโลไปนะผมก็ว่าการที่เป็น drop สามมิลเนาะก็ไม่ค่อยหนามากเท่าไหร่อาจจะมีอาการสะท้านนะครับเราอาจจะรู้สึกได้นะครับสำหรับการวิ่งไปนานๆนะครับผม แล้วก็สำหรับคนน้ำหนักตัวเยอะรุ่นนี้อาจจะยังไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่นะครับผมมองว่าตัวนี้เนื่องจากว่าดอกยางมันสูงขนาดนี้นะอาจจะไม่เหมาะสำหรับที่เราจะไปวิ่งทางแบบคอนกรีตเยอะๆเท่าไหร่นะ เพราะรู้สึกว่าเวลาวิ่งทางถนนแบบยาวๆยิงยาวๆเนี่ยเออมัน <laughs> ดอกมันหนาขนาดนี้เนาะ มันก็รู้สึกรู้สึกบ้างมีรู้สึกบ้างมีแบบมีเสียงดังบ้างดังปัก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 เนี่ยเนี่ยเนี่ยผมก็ยังแปลกใจเลยเขาทำมาเป็นรองเท้าไฮบริดอะเนาะแต่ว่า คือดอกยางเนี่ยมันเหมือนมันเหมือนกับรองเท้าเทรลเลยอะผมก็เลยไม่รู้ว่าเขาเขาตั้งใจมาทำเป็นรองเท้าเทรลฉีกแนวหรือเปล่านะเขาคงอยากจะให้การวิ่งแบบไม่ได้เทรลจ๋ามากเขาก็เลยมีการปรับเปลี่ยน upper ที่มันมีความยืดหยุ่นแล้วก็มีความระบายอากาศดีกว่าเดิมราคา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 อยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เพื่อนๆคิดว่าไงครับ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทกับ Topo MT-4 รุ่นนี้ครับรองเท้าไฮบริดที่พาคุณไปได้ในทุกสภาพภูมิประเทศที่คุณคาดไม่ถึง เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะพยายามหารองเท้ามารีวิวเรื่อยๆก็แล้วกันนะผมก็เริ่มมีมีโปรแกรมที่ซ้อมเทรลมากขึ้นก็เลยได้มีโอกาสมาลองใช้รองเท้าเทรลหลากหลายยี่ห้อนะก็เลยจะเอามารีวิวให้เพื่อนๆฟังสำหรับคลิปนี้นะครับผมเอกอัลตร้าช่องอัลตร้าพลังผักจะต้องลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย